เรามาดูรถ Captiva กันนะครับ ไฟมันจะเปิดกันยังไงนะ งงนิดนึงสำหรับคนขับ Captiva นะใหม่ๆก็อาจจะแบบว่าเหมือนผมอะเปิดไฟเลี้ยวทีไรปัดน้ำฝนทุกที ไอ้รถเนี่ย ทางขวาเนี่ยมันเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ อยู่นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นไฟอยู่ข้างซ้ายนี่เราให้มาดูก้านไฟกัน รถคันนี้ไอ้ Captiva เนี่ยไฟมันจะเป็นออโต้อยู่แล้วเห็นไหมครับแล้วเห็นไหมออโต้เลยสตาร์ทปุ๊บมันจะติดเลยแล้วเดี๋ยวพอ วิ่งออกแดดเนี่ยมันก็จะดับเห็นไหมเดี๋ยวเราให้ดูก่อน ถ้าเราอยากจะดับไฟนะครับเราก็บิดลง นะบิดลงปุ๊บเห็นไหมไฟหน้าดับแล้ว เห็นไหม อ่ะอันนี้ไฟหรี่นะครับ อันนี้ไฟหน้า เห็นไหม อันนี้ไฟสูง ก้านเนี้ยมันจะมีข้างในอีกข้างในเขาจะมีไฟตัดหมอกอีกมีตัดหมอกหน้ากับตัดหมอกท้ายนะครับ ถ้าดันขึ้นไฟตัดหมอกหน้าจะติดนี่ไฟตัดหมอกหน้าคืออันล่างเห็นไหมครับ ถ้าหมุนลง นี่พอหมุนขึ้นปุ๊บไฟตัดหมอกนี่ติดแล้วเห็นไหมถ้าหมุนลง หมุนลงนะ นี่สัญลักษณ์ไฟตัดหมอกหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับไฟตัดหมอกหลังอยู่ตรงนี้นะ แนะนำว่าไม่จำเป็นอย่าไปเปิดนะครับแสบตาชาวบ้านเขาชิบหายเลยนะไอ้หลอดเนี้ย นี่หลอดล่างนี่คือตัดหมอกท้ายนะครับเห็นไหม หลอดมันขาดไปข้างนึง นี่หลอดล่างนี่คือตัดหมอกท้าย เห็นไหมหลอดบนนี่คือหลอดไฟหรี่ หลอดไฟหรี่ไฟเบรกอยู่ข้างบนนะครับหลอดล่างตัดหมอกท้ายนะนี่นะทั้งหมดนะเป็นหลอด ขั้วเขี้ยวหมดเลยข้างบนเป็นหลอดไฟเขี้ยวสองไส้นะครับอันนี้ไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไฟเขี้ยวสีเหลืองนะอันนี้เป็นหลอดไฟขั้ว T15 นะครับ ส่วนนี้ไฟตัดหมอกท้ายนะครับเป็นหลอดไฟเขี้ยวเดียวนะ ประมาณนี้ครับเผื่อใครงงนะ ขับรถมาใหม่ๆแล้วเดี๋ยวมางงนะครับว่าเฮ้ย ไฟมันอยู่ไหนวะอะไรยังไงอะไรเงี้ยอยู่นี่นะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวผมปิดนะ ปิดปุ๊บไฟมันก็จะดับหมด ปึ๊บเห็นไหม พอเราเปิดใหม่ปุ๊บไอ้พวกไฟตัดหมอกเนี่ยจะไม่ติดละเพราะมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนไฟออโต้อะ เหมือนก้านเป็นระบบไฟฟ้าครับไม่เหมือนกับ คันเมื่อวานที่ผมให้ดูนะ XL7 อะไรอะที่ว่ามันเปิดคาไว้มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นไฟฟ้านี่มันหมุนอย่างนี้เห็นไหมมันไม่ได้หมุนราคาเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดไว้เนี่ย แล้วพอเราดับไฟเนี่ย เห็นไหมพอเปิดใหม่ไฟตัดหมอกจะไม่ติดนะครับอยู่ที่เรานะว่าเราจะเปิดไหม ประมาณนี้ครับ